รถยนต์รุ่นใหม่ที่กำลังเป็นกระแสแรงที่สุดแห่งปี 2026 ไม่มีใครไม่พูดถึง Chakri One รถยนต์ไฟฟ้าระดับเรือธงจากค่ายไทยที่ตั้งใจจะเขย่าวงการยานยนต์โลกทั้งในแง่เทคโนโลยี การออกแบบและสมรรถนะที่เหนือชั้นจนหลายคนเรียกมันว่า ราชันแห่งอนาคต Chakri One เกิดขึ้นจากแนวคิด พลังแห่ง Chakri ซึ่งสื่อถึงพลังอำนาจความสง่างามและความสมดุลระหว่างเทคโนโลยีและศิลปะแบบไทยร่วมสมัย การออกแบบภายนอกนั้นสะกดทุกสายตา ตั้งแต่ไฟหน้าแบบ Quantum Blade ที่สามารถปรับองศาและความสว่างตามสภาพแสงได้อัตโนมัติ ไปจนถึงเส้นสายรอบตัวรถที่ได้รับแรงบันดาลใจจากลวดลาย Chakri และสัญลักษณ์แห่งอำนาจในสมัยโบราณ โครงสร้างของตัวถังผลิตจากวัสดุผสมกราฟีนและอลูมิเนียมเกรดอวกาศ น้ำหนักเบาแต่แข็งแรงเกินคาดช่วยให้ Chakri One มีอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง 2.8 วินาที ความเร็วสูงสุดถูกจำกัดไว้ที่ 330 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบอัจฉริยะ ใช้เทคโนโลยี Magnetic Core Drive ที่ให้แรงบิดสูงสุดถึง 1,200 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ที่ติดตั้งใน Chakri One เป็นแบบ Solid State รุ่นใหม่ล่าสุดความจุ 150 กิโลวัตต์ชั่วโมงสามารถวิ่งได้ไกลสุดถึง 1,000 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และรองรับการชาร์จเร็ว 800 โวลต์ที่สามารถชาร์จจาก 10%ถึง 80%ได้ภายใน 12 นาทีเท่านั้น ระบบช่วงล่างของ Chakri One ถือเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่หลายคนพูดถึงมากที่สุด เพราะใช้เทคโนโลยี Skyfloat Adaptive Suspension ที่สามารถปรับระดับและความหนืดได้ตามสภาพถนนในแบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองที่ขรุขระหรือเส้นทางความเร็วสูง ก็ให้ความนุ่มนวลและมั่นคงในทุกย่านความเร็ว ภายในห้องโดยสารออกแบบในแนว Royal Serenity ที่ผสมผสานความหรูหรากับเทคโนโลยีอย่างลงตัว แผงคอนโซลแบบโค้งล้อมรอบผู้ขับ ทำจากวัสดุไม้แท้และโลหะขัดเงา ตัดด้วยแสง ambient light สีทองอำพันที่เปลี่ยนโทนได้ตามอารมณ์ ระบบจอสัมผัสหลักขนาด 21 นิ้วรองรับการควบคุมด้วยท่าทางและเสียงในภาษาไทยเต็มรูปแบบ พร้อมผู้ช่วยอัจฉริยะชื่อ SIRIYAPHA ที่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมของผู้ขับและให้คำแนะนำได้อย่างแม่นยำ เบาะนั่งทั้ง 4 ตำแหน่งหุ้มด้วยหนังแท้จากเทคโนโลยีรีไซเคิลระดับพรีเมียม พร้อมระบบนวดด้วยคลื่นแม่เหล็กที่ช่วยให้ผู้โดยสารผ่อนคลายตลอดการเดินทาง ระบบเสียงภายในพัฒนาโดย Bang & Olufsen Royal Edition ที่ออกแบบพิเศษเฉพาะ Chakri One ให้มิติของเสียงรอบทิศทาง 360 องศาเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ส่วนตัว ด้านความปลอดภัย Chakri One ติดตั้งระบบ Guardian AI ที่สามารถตรวจจับสภาวะเสี่ยงได้ล่วงหน้า ทั้งการเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ การควบคุมเลน การตรวจจับผู้ขับง่วงนอน และระบบตัดการทำงานเมื่อเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง ทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกับกล้องลิด้า 360 องศา และเรดาร์ตรวจจับวัตถุที่ใช้เทคโนโลยีเดียวกับยานอวกาศ ในส่วนของระบบขับขี่อัตโนมัติ Chakri One มาพร้อมโหมด Monarch Drive ที่สามารถขับได้เอง 100%ภายใต้กฎหมายถนนไทยใช้ฐานข้อมูลแบบเรียลไทม์และแผนที่ 3D ที่อัปเดตทุกวินาทีผู้ขับสามารถสั่งให้รถพาไปจุดหมาย ปรับความเร็วหรือเลือกเส้นทางผ่านเสียงพูดเท่านั้น อีกหนึ่งจุดที่ทำให้ Chakri One แตกต่างจากรถยนต์ไฟฟ้าอื่น คือระบบพลังงานเสริม Solar Flow Roof หลังคาแบบแผงโซล่านาโนที่สามารถชาร์จพลังงานจากแสงแดดในขณะจอดได้วันละราว 20 กิโลเมตร ฟรีๆ นอกจากนี้ยังมีระบบ Regenerative Heat Capture